ท่านประธาน คณะกรรมการ และผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน ผู้เข้าประกวดพูดสุนทรพจน์ภาษาไทย หมายเลข 8 รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ สังคมไทย พัฒนาก้าวหน้าได้ด้วยอาชีวศึกษา สังคมไทยจะก้าวไปอย่างไรนั้น คนสำคัญคือใครกันบอกได้ไหม ผู้ขับเคลื่อนอนาคตของชาติไทย อาชีวะคนรุ่นใหม่คือพลัง ผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ประเทศไทยที่คุณอยากเห็นในวันข้างหน้า หน้าตาเป็นเช่นไร จุดเริ่มต้นของตึกทุกตึก คือรากฐานของโครงสร้าง รากฐานของความรู้ คือความเชี่ยวชาญ ความชำนาญและประสบการณ์ สู่การปฏิบัติจริง เนลสัน แมนเดลา อดีตประธานาธิบดีผู้ยิ่งใหญ่ของแอฟริกาใต้ กล่าวว่า การศึกษาเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด ที่เราจะนำมาใช้ในการเปลี่ยนแปลงโลก การศึกษาทำให้เรามีความรู้ การลงมือทำทำให้เรามีความเข้าใจ ความรู้ยังไม่ใช่อำนาจ แต่การนำเอาความรู้ไปใช้ต่างหาก นั่นคืออำนาจที่ยิ่งใหญ่ 10 ปี ปลูกต้นไม้หวังผล 100 ปี สร้างคน สร้างชาติ สังคมและประเทศชาติจะเจริญก้าวหน้าได้ ล้วนมาจากทรัพยากรบุคคล ที่สมบูรณ์พร้อมทั้งกาย ใจ และสติปัญญา เศรษฐกิจ อุตสาหกรรม และเทคโนโลยีในช่วงเวลาที่ผ่านมา ล้วนพึ่งพาบุคลากรระดับอาชีวะเป็นสำคัญ การอาชีวศึกษาเปรียบเสมือนฐานสำคัญ ที่รังสรรค์ผลิตบุคลากรสร้างชาติที่ทรงพลัง เป็นกล้ามเนื้อ เป็นกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจใหม่ ที่กำลังเชื่อมโลกให้ไทย และในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC ความก้าวหน้าใหม่ในวันนี้ ต้องการบุคลากรอาชีวะ ขับเคลื่อนสร้าง 12 อุตสาหกรรมเป้าหมาย ยานยนต์สมัยใหม่ การท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดี การเกษตรและเทคโนโลยี เชื้อเพลิงและเคมีชีวภาพ ก้าวหน้าด้วยวิทยาการหุ่นยนต์ อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ การบิน โลจิสติกส์ และดิจิทัล อุตสาหกรรมแปรรูปอาหาร ห่วงโซ่อุปทานด้านอาหารสำคัญ การแพทย์ครบวงจร พัฒนาบุคลากรและการศึกษา ยกระดับและพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ นักศึกษาอาชีวะ คือผู้ที่ถูกบ่มเพาะให้เป็นผู้ที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญในวิชาชีพ O มีใจที่เปิดกว้าง เรียนรู้ และพร้อมยอมรับการเปลี่ยนแปลงในทุกสถานการณ์ V อาสาให้บริการมุ่งประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าตนเอง E เป็นผู้มีคุณธรรมนำใจ C มุ่งมั่นที่จะปฏิบัติงานให้บรรลุวิสัยทัศน์ที่ตั้งไว้อย่างเต็มความสามารถ ดังค่านิยมหลัก OVEC ที่ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาให้ความสำคัญ และยึดถือเป็นแนวปฏิบัติ ให้สังคมไทยพัฒนาก้าวหน้าด้วยอาชีวศึกษา ผู้มีเกียรติทุกท่านคะ จากมหาอุทกภัยพายุดีเปรสชันโนรู หลามหลากรวมแทบท่วมฟ้า ทั้งไร่นาที่อาศัย ถูกตัดขาดไม่อาจหนีเพศภัย ติดอยู่ในเรือนชานเนิ่นนานวัน อาชีวะไทยเป็นฟันเฟืองสำคัญ ที่ทำงานอย่างแข็งขัน ระดมสรรพกำลัง จัดตั้งศูนย์จิตอาสา อาชีวะช่วยประชาชน ขนย้ายสิ่งของ ซ่อมแซมฟื้นฟู นำทักษะความรู้ ความสามารถ สร้างประโยชน์แก่ชุมชน คิดค้นนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ เครื่องตรวจวัดกระแสไฟฟ้ารั่วในน้ำ บูรณาการร่วมกันของสถานศึกษาทุกพื้นที่ นำองค์ความรู้มาสร้างงาน นำประสบการณ์มาสร้างเสริมคุณภาพชีวิต ผลิตฮีโร่จิตอาสา ใช้ความรู้ทำ CPR ช่วยเหลือนักศึกษาโดนกระแสไฟฟ้าดูดได้อย่างปลอดภัย ผลสำเร็จอันงดงามย่อมต้องเกิดจากการร่วมมือร่วมใจ การสร้างชาติไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ที่เกิดได้โดยไม่ลงมือ สังคมไทยจะพัฒนาก้าวหน้าได้ การศึกษาหลักสูตรอาชีวะไทยจึงเป็นสิ่งสำคัญ ก้าวข้ามขีดจำกัดทางกายภาพ ไปสู่การเรียนรู้ในโลกเสมือนจริง เทียนเพียงเล่มเดียวมิอาจส่องสว่างได้ฉันใด คนเพียงคนเดียวย่อมไม่สามารถพัฒนาสังคมได้ฉันนั้น หากปรารถนาให้ประเทศชาติเจริญก้าวหน้าไปอย่างสง่างาม เราชาวอาชีวศึกษาต้องประสานพลังและร่วมใจก้าวไปพร้อมกัน จากจุดเล็กจะกลายเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ หลอมรวมให้สังคมไทยพัฒนาก้าวไปด้วยอาชีวศึกษา ขอบคุณค่ะ